สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนนะเข้าสู่เกม Farming Simulator 19 นะครับ วันนี้นะครับก็เดี๋ยวเราไปวิ่งกากมันนะครับผมเดี๋ยวเราวิ่งกากมันจากอุบลนะครับตอนนี้เราอยู่อุบลครับเดี๋ยวเราวิ่งกากมันไปสุรินทร์กันนะครับผม จินตนาการเอานะ อย่าไปจริงจังนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเจ้าล็อกกี้นะครับคุณปู่ของเรานะครับ คุณปู่เสริมหล่อมานะครับผมกระบะใหญ่นะครับสายแบกแต่ว่าแบกไม่รอดนะครับ <laughs> สายแบกแต่ว่าแบกไม่รอดนะครับคันนี้ <laughs> โหเสียงท่อนี่คือแบบลั่นมาก นี่ครับผมเดี๋ยวเรามาขึ้นกากมันตรงนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าไปเลย อันนี้ก็จะเป็นลานมันนะครับผมลานมัน เราขึ้นกากมันจากลานมันไปส่งโรงแป้งนะครับโรงแป้งที่สุรินทร์นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นตัวแม่ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะขึ้นตัวลูกนะครับ บอกเลยนะครับคันนี้นะใส่เต็มกล่องอย่างเดียวนะครับโอ้โห เดี๋ยวเราเดินหน้าถอยโยกสักนิดนึงโอเคเอาแบบนี้แหละขึ้นได้ไม่ได้ก็ช่างแม่มัน โอเคเดี๋ยวเรารอโหลดงานแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน นี่กำลังโหลด กากมันครับ ก็จินตนาการว่าเป็นกากมันนะอย่าไปจริงจังมันให้จินตนาการเอานะครับ มันก็แค่เกมอะนะ นี่ครับผม นี่ก็ระบบไฟนะครับทุกคน ระบบไฟของคุณปู่ล็อกกี้นะครับ มีลำโพงตรงคัสซีด้วยมีเครื่องเสียงนะครับ นี่ครับสติกเกอร์ไฟเลี้ยวซิ่งนะครับผมชุดไฟจัดเต็มนะครับระบบไฟเสียงท่อ รถคันนี้ไม่มีอยู่อย่างเดียวนะครับไม่มีแต่สามช่านะครับทุกคน ไม่มีแต่ลม <laughs> ผมก็งงเหมือนกันนะ ไม่มีแต่ลมไม่มีแต่สามช่านะครับ โอ้โหครับจะล้นกระบะแล้วนะครับทุกคนดูดิสายแม่งหลังเต่าเลย โอ้โห โอเคเต็มแล้วเดี๋ยวเราใส่ตัวลูกต่อครับ รอโหลดตัวลูกต่อครับโอ้โหยางหน้าแบนแล้วมั้งน่ะ นี่ ตัวลูกก็อัดเต็มกล่องเหมือนกันนะครับ สายแบกแต่ว่าแบกไม่รอด สวยงามนะครับผมสวยงาม นี่นะครับโอ้ยางแบนนะครับโอ้ยสงสารรถชิบหายเลย ยางแบนเฮียยางแบน โอ้โหเฮ้ย อันนี้มันรูปคุ้นๆว่ะไอ้รูปตรงฝาครอบแคบเนี่ย เหมือนรูปโรเบิร์ตสายควันเลยใช่ไหม ผมว่าน่าจะเป็นรูปโรเบิร์ตสายควันนะผมว่า เนี่ย ใช่ผมว่าใช่ ผมว่าน่าใช่นะทุกคนว่าใช่ไหมก็เม้นมาบอกหน่อยนะ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะแต่ว่าหน้าตานี่ก็เหมือนมากครับเหมือนมาก โอเคน่าจะโหลดเสร็จแล้วแหละนะครับผมไป เดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลยนะครับโอ้โหโคตรหนักครับทุกคนยางหน้าก็แบนนะครับ <laughs> ขับแม่งทางนี้แหละ โอ้ยนะครับใส่เยอะมากนะครับบริษัทนี้โอ้โหแม่งวิ่งแค่รอบเดียวแหละ ฟังจากเสียงรถนะครับคือแบบหนักมากอ่ะเสียงรถนี่คือลั่นมาก รถมันหนักนะครับ ไปครับทุกคนปลายทางสุรินทร์นะครับผมสุรินทร์ ผมคนกรุงเทพผมไม่ใช่คนสุรินทร์ <laughs> เคยดู TikTok เปล่าจะมีอยู่คนหนึ่งอ่ะที่บอกว่าเป็นคนกรุงเทพอ่ะ ผมเป็นคนกรุงเทพผมไม่ใช่คนสุรินทร์ ผมได้เมียสุรินทร์นะครับ <laughs> แต่ว่าสำเนียงนี่คือแบบ สุรินทร์เลยอ่ะเขมร <laughs> โอ้ทุกคนดูดิ โอ้โหจะขึ้นรอดไหมวะเนี่ย โอ้โห โอ้ยสงสารรถชิบหายเลยโอ้โหแม่งควันออกขโมงชงเฉงเลย ป๊าดเอ้ยยังไปได้อยู่นะครับโอ้โหอย่าดูถูกคุณปู่เรา ถึงจะไปไม่รอดแต่ว่าก็ไปเรื่อยๆนะครับแหม อย่าดูถูกครับอย่าดูถูก ไปเรื่อยๆนะครับอ้าวไม่รีบนะครับผมไปเรื่อยๆเรื่อยๆชิวๆนะครับชิวๆครับมุมมองภายนอกบ้างภายในบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวปรับปนกันไปแล้วกัน มุมมองภายนอกก็ได้เห็นตัวรถด้วยนะครับ นี่ตัวรถ สายแบกนี่ถ้าแบบว่าเจอด่านชั่งน้ำหนักหรือว่าด่านตำรวจนี่คือแบบโดนจับยึดรถเลยนะเนี่ยดูทรงแล้ว น้ำหนักเกินนะครับ <laughs> น้ำหนักเกิน โอ้ดูซะแบกซะขนาดนั้นนะครับไม่รอดแน่นอนแต่ว่าดีนะทางที่เราไปเนี่ยมันไม่มีด่านตาชั่งนะครับหรือว่าด่านตำรวจ ไปครับผมโอ้ยดูดิขึ้นเนิน ยอดนะครับ ไปครับค่อยๆเลี้ยวนะครับเลี้ยวแรงเดี๋ยวคว่ำนะครับ <laughs> รถมันหนักนะ เดี๋ยวขากลับนี่คือแบบเดี๋ยวเราเหยียบซิ่งมาเลย นี่ครับผม ข้ามสะพาน ฟังจากเสียงท่อแล้วคือ หนักมากนะครับ สินค้านี่หนักมากโอ้ย เกือบหลุดโค้งเมื่อกี้ <laughs> เกือบหลุดโค้งไปชนกับรถกระป๋อง ไปชนกับรถอีกคันหนึ่ง อันนี้เดี๋ยวเราตรงไปนะครับเราตรงไปเกือบหลงทางแล้วเนี่ย โคตรหนักเลย ฟังจากเสียงรถแล้ว <laughs> สงสารรถมากเลย เสียง คือแบบหนักมากนะครับหนักมากดูดิแล้วใส่ของนี่แม่งใส่ไปยังด้านหน้าแทนที่จะใส่มาท้ายๆหน่อย อันนี้แม่งกดหน้าอย่างเดียวเลยยางก็แบน จะระเบิดหรือเปล่าก็ไม่รู้ เนี่ยไม่มีอย่างเดียวนะครับแต่สามช่านะ <laughs> ในครับผมไฟเลี้ยวซิ่งครับ ดูครับขึ้นเนินนี้จะรอดไหม <laughs> โอ้โหครับคุณปู่บืนแล้วโอ้โหดูดิ อุ้ยขึ้นเกือบไม่รอดนะครับผมโอ้โห ชันจัดนะครับโอ้โหเมื่อกี้นะเกือบขึ้นไม่รอด รถหนักนะครับผมรถหนักแหม ไปครับทุกคน ไปส่งโรงแป้งนะครับ ภายในนะครับก็ประมาณนี้นะทุกคน สวยอยู่นะภายใน สุดยอดสุดยอดเดี๋ยวเราฉีกขวาไปนี่นะครับเราฉีกขวาไปตรงนี้นะแล้วก็ เดี๋ยวเราไปเลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวาแยกข้างหน้านะครับ แล้วก็ตรงไปอีกนิดหน่อยก็ถึงแล้วนะครับผมอยู่ไม่ไกลนะ นี่ครับเลี้ยวขวาแยกนี้นะ ใกล้ถึงแล้วนะครับผมใกล้ถึงแล้ว แหมสุดจัดนะครับคุณปู่ของเรา เดี๋ยววันหลังครับเดี๋ยววันหลังเอาเดก้าไปวิ่งปุ๋ยดีกว่า เดก้าครับเดก้าดัมเกษตรครับเดก้าข้อเกษตร ท่อโคตรใหญ่เลย เดี๋ยวเอาเดก้าไปแบกกันครับรอบหลังนะ บอกเลยครับโคตรแรงครับผมเดก้าตัวนี้ แต่วันนี้เอาคุณปู่ไปก่อนแล้วกันนะครับผม โชว์ความหล่อของคุณปู่ไปก่อนวันนี้ บอกเลยถึงจะแก่นะครับแต่ยังเก๋านะครับผมคุณปู่เรา โอ้โหแค่นี้แบกสบายนะครับ แต่ว่าต้องค่อยๆไปนะ <laughs> จะซิ่งเหมือนพวกจิก้าไม่ได้นะคุณปู่นะครับ ปู่นี่ปั๊มสายนะครับผมโคตรแรง ดูจากควันนะครับ ควันนี่วงชงเฉงไปเลย แหมสุดยอด เจอด่านควันดำนี่คือเกมเลยอ่ะ โอ้ทางรถไฟครับ เราข้ามทางรถไฟไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับผม ใกล้ถึงแล้วนะครับ เป็นไง โหยางหน้าแบนชิบหายละ เอ้ยเลี้ยวแยกนี้ป่าวะเอ้ยไม่ใช่ แยกหน้าเอ้ยไอ้เหี้ยแม่งดูแยกผิดชิบหายละ เอ้ยดูแยกผิดว่ะ นี่ครับเราต้องเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับนี่ ถึงแล้วนะครับเดี๋ยวไปอีกนิดนึงนะครับ ด้านหน้าของเรานะครับเป็นโรงแป้งเล็กๆนะครับ โอ้โหวิ่งโคตรช้าเลยรถหนัก ออกตัวนี่คือแบบโคตรช้าแต่ว่าถ้าแบบลอยลำนี่คือแบบมาเหอะใครก็มาเหอะนะครับโคตรแรงบอกเลย โอ้โหของเรานะครับไม่แพ้ชาติใดในโลกร็อกกี้240นะครับตัวนี้ นี่ครับผมถึงแล้วนะครับ เราต้องเลี้ยวเข้าไปเลยไหม เดี๋ยวดูก่อน เลี้ยวเข้าไปเลยแหละไม่รู้จะรออะไรนะไปเดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าไปเลยนะครับผม ขี้เกียจรอนะ เราเข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราชั่งน้ำหนักก่อนนะครับเรามาดูน้ำหนักกันว่ามันหนักเท่าไหร่นะ ไม่รู้ว่าน้ำหนักในเกมนี้มัน จะสมจริงไหมนะ หรือว่าแค่สมมติก็ไม่รู้นะเป็นตัวเลขสมมติก็ไม่รู้ นี่ครับผมขึ้นตาชั่งก่อนเลยอันดับแรกเดี๋ยวเราชั่งตัวแม่ก่อนนะ นี่ครับผมตาชั่งลงแป้งนะครับโคตรโหล <laughs> โหลชิบหายเลยตาชั่งลงแป้ง โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราลงมาดู น้ำหนักรถกันครับว่ามันเท่าไหร่นะ เท่าไหร่วะเนี่ยอะไรเนี่ย100,000มันเท่าไหร่วะ จะว่า13ตันก็ไม่ใช่นะ ไอ้แม่งตัวเลขหลอก มันตัวเลขไม่ตรงนะครับ13ตันก็ไม่ใช่นะแม่งรถใส่มาตั้งเยอะ ตัวลูกล่ะตัวลูกก็น่าจะเท่ากันนะเดี๋ยวลงไปดูก่อน เดี๋ยวลงไปดูตัวลูกก่อนตัวลูกน่าจะเท่ากันนะ ผมว่านะเพราะว่าใส่มาเท่ากันนะครับ ใส่ของมาน้ำหนักเท่ากันนะ เท่ากันว่ะทุกคน ไป เดี๋ยวเราเอาตัวลูกไปเทก่อนนะครับเดี๋ยวเราเอาตัวลูกไปเทแล้วก็ไปถอดลูกไว้แล้วก็เอาตัวแม่มาเทนะ นี่นะครับผมที่เทของเรานะครับ กากมันเขาน่าจะเอาไปทำปุ๋ยนะ เอามาเข้าเครื่องหมักนะครับผมตรงนี้นะ จินตนาการเอานะครับ นี่ครับผม โอเคเดี๋ยวเอาตัวลูกเทก่อน นี่นะครับ เดี๋ยวเราเทตัวลูกก่อน ครับนี่เป็นไงเดี๋ยวเราลงไปดูสักหน่อยซิ โอ้โหของโคตรเยอะเลย เนี่ยกากมันครับจินตนาการว่าเป็นกากมันแล้วกันนะ นั่นแหละ อันนี้ก็น่าจะเป็นเครื่องหมักอะไรสักอย่างนี่แหละผมว่า โอเคน่าจะหมดแล้วแหละไป หมดยังวะ โอเคหมดแล้วนะครับผม ไปทุกคนเดี๋ยวเราเอาตัวลูกไปถอดไว้ก่อน แล้วก็เอาตัวแม่นะครับเข้ามาเทต่อ โอเคนะครับ จอดไว้ตรงไหนดีวะ เอาตรงนี้แล้วกันนะ นี่จอดไว้ตรงนี้แล้วกันเดี๋ยวเรา เทตัวแม่เสร็จแล้วก็ค่อยมาต่อพ่วงเอาตัวลูกกลับบ้าน นี่ไปครับทุกคน เทตัวแม่ต่อนะครับโอ้โหคุณปู่ยางแบน ยางหน้านี่จมดินไปเลยอ่ะ <laughs> โอ้ หนักจัดนะครับผมสายแบกคุณปู่สายแบก โอเค นี่ครับผมก็ ดำโลดนะครับ โอ้สวยงาม สวยงามสวยงาม โอ้โหดูดิเครื่องคุณปู่นะครับยังกิฟอยู่เลยครับดูดิ โอ้โหบอกเลยอย่าดูถูกนะครับคุณปู่นี่ ขนาดเครื่องนี่ยังกิฟนะครับภายนอกนี่คือแบบ หล่อนะครับหล่อจัดนะครับ ไปครับทุกคนเสร็จแล้วนะครับผมเสร็จงานของเราในวันนี้นะ เดี๋ยวเราไปต่อเอาพ่วงนะครับแล้วก็กลับบ้านกันนะครับกลับบ้านตีรถเปล่ากลับบ้านเนี่ยไม่มีงานขากลับเลย ขาดทุนครับ <laughs> โอ้โหเสียดายไม่มีงานขากลับนะครับ ไปครับทุกคนถอยเอาลูกแป๊บนึงนะ โอเคได้แล้วนะครับผมไป เดี๋ยวเราขึ้นตาชั่งนะครับ มาดูกันว่ารถเปล่าจะหนักกี่ตันวะ เต็มที่ให้ไม่เกิน9ตันนะผมว่า ให้ไม่เกิน10ตัน <laughs> ไปครับทุกคนนี่รถเบาแล้วเหยียบได้นะครับโคตรแรงบอกเลยนะครับคุณปู่ ถ้ารถเปล่านี่มาเหอะนะครับใครก็ได้นะจีกงจีก้านะครับมาเหอะนะครับแรงนะครับบอกเลย ไม่ครับผม เดี๋ยวเหยียบให้ดูเดี๋ยวเหยียบให้ดู นี่ทางรถไฟก็โดดแม่งเลย <laughs> โอ้โห เหี้ยแม่งโชคหักไปแล้วมั้ง โดดแม่งเลยนะครับผม โอ้โคตรแรงครับผมดูดิ ว้าบ โคตรแรงบอกเลย โอ้โหแรงจัดนะครับเฮ้ยทางเลี้ยวทางเลี้ยวโอ้โหใจเย็นดีนะคุณปู่เบรกดี คุณปู่นี่เบรกนี่คือแบบแค่ปล่อยคันเร่งก็เบรกแล้ว <laughs> แค่ปล่อยคันเร่งนี่ก็เบรกแล้วทุกคน หัวทิ่มอ่ะ บอกเลยคันนี้เบรกดีมากนะครับ นี่ครับผมเหยียบไปเลยนะครับผมแรงๆไปเลย ตัวแรงครับตัวแรงตัวแรงประจำบริษัทนะครับ ปั๊บเข้าโค้ง เลี้ยวไหนวะเอ้ยตรงนี่ว่า ไปครับทุกคน ว้าดโคตรแรง โอ้ยหลุดโค้งโอ้ยชิบหายแล้วเกือบหลุดโค้ง <laughs> โอ้โหเมื่อกี้เกือบหลุดโค้งนะครับทุกคน เฮ้ยเราคนขับตีนผีนะครับ เราไม่ลงง่ายๆหรอกนะครับ นี่ รีแมปมานะครับควันดำขโมงโฉงเฉงเลย เจอด่านนี่คือแบบเกมเลย เกมแน่นอนนะครับเจอด่านควันดำนี่ตำรวจจับแน่นอน <laughs> โอ้โหรถแรงนะครับดูเข้าโค้งนี่ฟ้าบว้าวเป็นไง แหมอย่าดูถูกคุณปู่นะครับ โอ้โห อย่าดูถูกคุณปู่ <laughs> ไปครับเดี๋ยวเราเอารถไปจอดที่ลานมันต่อนะครับ เอาไปจอดไว้นะครับเอาไว้เผื่อวิ่งงานวันหลังนะครับ เอาไว้เผื่อวิ่งงานวันหลังนะ โอเคถึงแล้วนะครับลานมันมันก็จะมีพวกกากมันมีพวกปุ๋ยครับให้วิ่ง เนี่ยไอที่อยู่เนี่ยก็เป็นพวก กระสอบปุ๋ยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม